เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไม่ลุ้นของก่อนเหรอน้องไปไหนละ
แต่ว่าไม่เอาอะไรมาก
เออไม่ไม่ได้เฮียเอ้ยชีวิต
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้พี่นะมันตกแค่ห้าคน
อุ้ย ท่อฟรีดอมโคตรเดือด
ปีเข้าแล้วนะ
แม่งเดือดว่ะ
กูยังไม่เข้าเลย
ลงได้ปะ
เอาดิ เข้าแล้ว มันให้มาแค่ใบอย่างเดียวใช่ปะ
คนดูดูมีดผมนะครับ โอ้ยเอ้ยหัวแข็ง ซี เอ็ม ดี ครับผม ฮะ โอ้ยเหี้ยติดลำโคตรไวอะ ติดลำอ่ะเนิร์ดเล่นเลยเล่นเลย
น้องติดอยู่ข้างในครับ
พี่เนิร์ดให้เขาอุ้มก่อนก็ได้พี่เนิร์ด
อยู่ไม่ทัน
ออกเขาเขา
ก่อนที่ฉันล้มตัวลงนอนจะ
ทีเวส
พาไปสอนอหน่อยดิ
ครับผิด
กูกูเจอของกลางว่ะ
ลองไปถามดิลองไปถามดิ
อุ้ย โอ้ยเหี้ยกูโดนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูแค้น
ไม่วันนี้
โอ้โดน
ไอ้ผมอยู่ตรงนี้นะอ่ะ
ห่วยเอ้ย สภาพแม่งทุกคนน่ะไร้ประโยชน์
โอ้ย คนเก่งมา คนเก่งมาเว้ย คนเก่งที่สุดในโลกมาแล้ว
อันนี้ผมไปชุบพิเศษนะครับไม่ได้เล่นนะ
แล้วเมื่อไหร่เล่นนะครับ
นะไม่ได้เล่นอะไรครับ ไปชุบไปพวกอะ
หมอหมอเดี๋ยวผมเอาไปใกล้ๆหมอรอนึงครับ
ว่าโดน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 อะไรกัน
โดนที่มึงโดนแหละ
อะไรอะเมื่อกี้ผมอยู่บนเนี้ย
ก่อดิเหี้ยเมื่อกี้
พี่เห็นตัวเองปีนอยู่อะโดดปุ๊บแล้วก็โดนอนิเมะใช่จังหวะโดด
เกาะไม่ขึ้นนะดิไม่ได้กด
ได้แล้วว่ะต้องกดเกาะแล้วว่ะ
แม่งละลายเลยเหี้ย
มีดเขาแรงเอ้ย
เมื่อกี้ตีมีอาการอะไรวะเมื่อกี้
นี่แหละ
ฮะ
ย้อนเอาอีกแล้ว
เกือบแล้ว
ใจเย็นเย็นเพื่อน
เมื่อกี้นอนอยู่ไงสัตว์เมื่อกี้
พี่ตีจังหารเว้าหลังอยู่ ภาษาทักทายภาษาเหนือครับ บาตีบาตี
ปีได้ก่อมันแปลว่าอะไรพี่ตีปีได้ก่อ อะไรนะ
ไม่ได้ก่อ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 บ้านก่อสร้าง
ก่อสร้างบ้านเรือนเหรอ
บาตีเจ้าทำหยัง
อาตีเจ้าทำอย่างที่อะไร
ก็ทักทายภาษาเหนือไง
เฮ้ยมันเอาทุกท่อเลยเว้ย อันนี้ฟิลแข่ง
เอ้ยรอ ขับไปดูกันดิ
เฮ้ยเหี้ยมันลงแล้ว
อ้าวบาตีเจ้าทำหยัง
สองคน
ไหนโชว์พี่ติโชว์ดิโชว์หน่อยดิ
ครับน้อง
เอ
เฮ้ย
ในวอลปะ
เนื้อในปืนเรื่องในวอ
ในรถห้าร้อยในตัวสองร้อยห้าสิบใช่ปะ
บาตีบาสึงบาตี
ในรถห้าร้อยห้าสิบในตัวสองร้อย
โทษโทษโทษ
ในรถห้าร้อยห้าสิบในตัวสองร้อย
คนละวะ
จะไปหาพูดกับใครเขานะว่าบาดตีเจ้าทำอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันดูทุเรศมากเลย
ทำไมอ่ะพี่
มันดู
ภาษาเหนือไง
มันไม่ใช่คนเหนือ
แบงกี้คลองสามใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ใช่พี่
เอาง่ายๆกูกูกูเกิดที่เชียงรายใช่ไหมไอ้พัดกูไม่เคยได้ยินคำเมื่อกี้
เอาพี่ตี
มัน
ตึงยังวะ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ไปแป๊บ
มันจบแล้วครับน้องมันจบแล้วครับน้องมันจบ
ไข่ไว้เหี้ย อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐี
เออพูนี่ใคร แก๊งเราคนเมื่อกี้นะ
จาก
บาตีกินข้าวแรงอะกะ
หน้ากากก้าเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วกากกาเอาใหม่ดิไอ้พัด
อะไรไม่พูดยาก
ดิไอ้ตึงข่าวแรงละกากก้าเราหน่อยดิ
พูดว่าอะไร
เร็วคุณไหม มันยังไงนะมันพูดอะไรนะ
บาตีกินข้าวแรงกะกะ
กะกาแปลว่าเฮียอะไรวะกะกา
ไม่รู้มันพูดยากภาษาเหนือ
แต่เดี๋ยวมันไม่ได้พูดยาก มันยากตรงมึงพูดนี่แหละไอ้เหี้ย
กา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 
หนึ่ง
มีแล้วมีแล้ว กี่คนวะ
เฮียไปใส่ชุดนอกป่ะกูว่า
สองคน
ไปใส่ชุดนอกด้วยวะ
ลงไหม อีกสองคน ใครลงลงเลย
ไม่อยากโชว์
จากช้ากูเอง
กูเอง
นะ กูเอง
เอาไปดี
เดินไปเลยไปเลย
เกินเกินพี่เนิร์ด
พี่ตีพี่ตีใครหัวอย่างบ้าห้าตีแปลว่าอะไรพี่
มีมีไหนอีก
มึงรู้ว่ามึงรู้นะ
ไม่
ไอ้พัด
รู้อะไรไม่
แล้วมันจะลงรถทำไมวะไอ้พัดอะ
ว่าอะไร
ไอ้พัดมึงขึ้นมา ไอ้พัด
พี่ตีโดนอีกแล้ว หันมาหมอบหันมาหมอบอย่างเดียวเลยเว้ย
หมดแล้ว ไหนวะไอ้ไหนมันตายไหนวะ
ไม่รู้นะ
มันบอกว่ามีไหนอีกคนหนึ่ง
ขายยาอยู่ปะ
ชุบออกฮะ
ยกมือเลยยกมือ
พี่ตีพี่ตีซูมาเตอร์
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับออกครับ เจ เค ออกครับ
ไอ้พัดมันรู้เยอะนะเว้ยภาษาเหนือเนี่ยกูบอกเลย
ซูมาเตอร์ไอตี
สมาร์เตอร์ เป็นอย่างครับน้อง
โอเคครับ
โหมึงก็ตายตายหนึ่งนอน ยืนนิ่งนานเกิน โอ้เหลือแต่บนบนแล้วว่ะ
เปลี่ยนชุดเลยนะฮะ
เปลี่ยนชุดเลยเฮียควย เซตนี้ไม่ไหวว่ะ